คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมี statement นะครับ คือทางสหรัฐนะครับกับทางไทยเนี่ยมีเหมือนกับเป็นการออกแถลงการณ์ร่วมนะครับยืนยันว่าจะไม่เข้าไปบิดเบือนค่าเงินเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน นะครับ statement นี้มีความสำคัญมากนะครับทุกคนผมใช้คำนี้ว่า statement นี้มีความสำคัญมากบางท่านอาจจะยังไม่ได้เห็น statement นี้นะครับ statement นี้ออกจากทั้งในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไทยนะครับใช้ชื่อว่า Statement of the U.S. Department of the Treasury and BOT นะครับอันนี้ออกมาจากทางต่างประเทศเลยนะครับก็จริงๆถ้าผมไม่ได้เห็นเรื่องนี้ผมก็จะไม่รู้ว่ามีข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับมันคืออะไรครับทุกคนคือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อธิบายเอาเป็นประเทศกลางก่อนแล้วกันนะพอเวลาเราโดน tariff เนี่ยแน่นอนปริมาณของการส่งออกเนี่ยมันมีผล นะครับในฝั่งของตัว P คูณ Q เนี่ย Q เนี่ยมันมีผลอยู่แล้วของหลายๆประเทศทั่วโลกเพราะเราโดน tariff 10% 20% ว่ากันไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว P เนี่ยนะครับมันเหวี่ยงตามเป็น10ปัจจัยเลยนะครับแต่ว่าสมมุติเรานับปัจจัย9ปัจจัยคงที่แล้วเราไปแทรกแซงเรื่องค่าเงินเนี่ยนะความหมายคือเราก็พยายามอยากจะทำให้ตัว P อ่ะมันเพิ่มขึ้นถูกไหม นะครับเพราะว่าเวลา Q มันลง P มันเพิ่มเน็ตออกมา P คูณ Q มันอาจจะไม่ได้ลงแรง แต่ถ้า P คุณลงด้วย Q คุณลงด้วยมูลค่าหรือว่า value ที่มันคือ P คูณ Q อ่ะมันผลกระทบ2ต่อ ถูกไหมซึ่งอันเนี้ย Q มันลงนะครับแต่ผมไม่นับเรื่อง pent up demand นะผมนับเป็นภาวะปกตินะ Q มันลงนะสมมติ Q มันลง 10% ถ้าคุณจะให้value คุณเท่าเดิมอ่ะคุณก็จะต้องให้ค่าเงินของคุณอ่อนค่า 10% ถูกไหมให้ P มันขึ้น 10% Q มันลง 10% P คูณ Q เป็น value ก็จะเท่าเดิมแต่ตอนนี้พอเวลามันแข็งขึ้นมานะครับหลายๆประเทศก็พยายามจะรู้สึกว่าอยากจะพยุง นะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยส่งออกกระทบท่องเที่ยวกระทบก็อยากจะพยุงและหนึ่งในวิธีการพยุงของหลากหลายประเทศนะครับสมมติผมลิงก์เข้ามาที่บ้านเรานะสมมติผมลิงก์เข้ามาที่บ้านเรานั่นก็คือ แบบ BOT เนี่ยก็เป็นการ บาทมันแข็งมากนะใช่ไหมคุณก็ขายเงินบาทนะครับแล้วคุณก็ซื้อดอลลาร์ ถูกไหมเพราะว่าบาทมันแข็งมากๆคือ demand บาทมันเยอะคุณก็เอาบาทเอา supply ของบาทขายออกมาเพื่อลดทอนไม่ให้บาทมันแข็งแรงเพราะมันมี demand บาทเยอะคุณก็เอา supply มากบการเอา supply มากบก็คือคุณต้องดึงดอลลาร์กลับเข้ามานะซื้อดอลลาร์กลับเข้ามานะครับซึ่ง ตัวเลขอะประเด็นของมันเลยเนี่ยคือไอตัว reserve เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันดันปรับตัวขึ้นมาสูงมากอย่างมีนัยยะนะครับอันนี้ข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับก็ถือว่าเงินสำรองหรือว่า reserve เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจาก 2.5 แสนล้าน 2.6 แสนล้าน ล่าสุดเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณบริเวณ 2.8 ถึง 2.9 นะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ statement นี้ออกมาหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกันนอกเหนือจากประเด็นนี้เนี่ยนะครับมันก็มีการพูดถึงแล้วก็มีการมา recalculation ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยในฝั่งของ US Department of Treasury เนี่ยนะครับ กับทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ได้มีการออก หนังสือมาร่วมกันนะครับก็ จริงๆบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่จริงๆคือเคยดูเรื่องนี้กันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีการใช้ monitoring list ด้วยนะครับซึ่งไอ้ monitoring list เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใช้กับทุกประเทศนะครับใช้กับทุกประเทศ นะครับแต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่ตอนนี้มันเริ่ม มีการเข้าเกณฑ์กันเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้3เกณฑ์ที่ทางสหรัฐอเมริกาเขาใช้เนี่ยนะครับเราเนี่ยเข้ามาแล้ว1เกณฑ์นะครับ3เกณฑ์นี้ก็คือ FX intervention นะครับว่าต้องเป็นการซื้ออัตราแลกซื้อไปถึงว่าซื้อพวกแบบดอลลาร์บาทเนี่ยนะครับสุทธินะครับต่อเนื่อง8จาก12เดือนนะครับซึ่งอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าเกณฑ์เขาครบทั้งหมดในแง่8ถึง12เดือนนะแต่ว่าสิงคโปร์กับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเข้าข่ายเกณฑ์นี้ไปแล้วก็คือสิงคโปร์ถูก ระบุว่ามีการซื้อขายเงินของสิงคโปร์ดอลลาร์ต่อเนื่องถึง8เดือนในช่วงที่ผ่านมานะครับเราอาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ 8 months in a row นะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้เข้าเกณฑ์เหมือนสิงคโปร์กับทางสวิตเซอร์แลนด์ส่วนเกณฑ์ที่2ก็คือเกณฑ์ current account surplus หรือว่าการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับว่าหากประเทศใดมี current account มากกว่า 3% ของ GDP จะเข้าข่ายเกณฑ์ที่2นะครับซึ่ง หลายๆประเทศในเอเชียมี current account surplus ในระดับสูงนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยยังโชคดีที่อาจจะไม่ได้ติดเกณฑ์นี้ณวันนี้นะครับส่วนเกณฑ์ที่3ก็คือเกณฑ์ trade surplus กับทางสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้เราเข้าเกณฑ์เพราะเกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ 15,000 ของเราเนี่ย4ไตรมาสล่าสุดอยู่ 45,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าเกณฑ์นี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย เข้าเกณฑ์1ใน3นะแต่ว่า2ประเทศตอนนี้ที่ถูกมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดก็คือสิงคโปร์กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับมันก็ มีความกังวลนะครับว่าเฮ้ยแล้ว ใน อนาคตเนี่ยสมมุติเวลาบาทมันแข็งแรงๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีเหมือนกับมาตรการในการมาช่วยเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเล็งเราแล้วนะ BOT อาจจะไม่ได้สามารถแบบ ดึงดอลลาร์บาทนะครับแล้วก็เพิ่ม reserve ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะใช้มาส่งผลให้การอ่อนค่าเนี่ยมันเป็นการอ่อนค่าที่มันมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้กล่าวโดยสรุปเลยก็พยายามจะบ่งบอกนะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็น ที่อาจจะส่งผลให้บาทเนี่ยมันมีโอกาสในการแข็งค่าในระยะสั้นๆได้ถ้าดอลลาร์ไม่ได้มีการพลิกแรงๆนะครับซึ่งนะครับทางธนาคารกสิกรเราเองเนี่ยนะครับเราก็มีการมาเรากำลังจะอยู่ในเรื่องของการ projection ค่าเงินบาทในปีหน้านะเดี๋ยวถ้าเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังต่อนะแต่ว่าตอนนี้จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าคือถามว่าถ้ามองว่าบาทจะอ่อนไปแบบแรงๆไหมนะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับในระยะสั้นๆเรายังประเมินกรอบ การแกว่งตัวอยู่ที่32บาท50บวกลบนะครับ32บาท50บวกลบนะครับคือตอนนี้ ดอลลาร์มันก็ยังดูว่าบางทีคนมันเสียงแตกนะว่าเฮ้ยมันมีมุมมองของ trade deal มันมีมุมมองของ OBB Fiscal Deficit นะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัว De-dollarize ประเด็นไหนมันจะชนะนะครับตอนนี้ผมดูนะ range ของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ไว้ประมาณสัก 95 ถึง 98 บวกลบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่ทะลุ100นะผมก็คิดว่าถ้าตราบใดมันยังไม่ทะลุ100ผมคิดว่าจะให้บาทอ่อนค่าแรงๆในระยะสั้นๆผมอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นคืออ่อนได้จาก 31.5 ที่เป็นแนวรับแล้วมันเด้งขึ้นมาได้นะครับเป็นเรื่องปกติแต่หากว่าจะทะลุขึ้นไปแบบ3 3 3เอ้ย34ได้ไหมอาจจะยังไม่ได้เห็นค่าในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในฝั่งของตัว fiscal and credit risk อันนี้ก็จะเป็นประเด็นด้วยนะครับที่ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ในฝั่งของตัวบาทอ่อนบาทแข็งนะครับแต่ว่าถ้าถามเราเราคิดว่าปลายปีนี้อาจจะจบการแกว่งตัวอยู่ประมาณสัก 32.5 บวกลบตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปถึง 33.7 นะครับแล้วก็การที่จะมาแทรกแซงแรงๆเนี่ยอาจจะมี room ค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับประเด็นเดิมละนะครับอันนี้ก็เป็นการฝากภาพรวมสำหรับตัวต่างประเทศลิงก์เข้ามาผ่านดอลลาร์บาทแล้วก็ลิงก์เข้ามาผ่านว่า room ในการ reserve ของเราในการ boost ในฝั่งของตัวบาทเนี่ยค่อนข้างจำกัดละในฝั่งของการที่จะพยุงให้มันอ่อนค่านะครับ